สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาสำรวจราคางัวควายครับ อยู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ ตลาดตัวนี้ก็เปิดทุกวันวันเสาร์เนาะพ่อเบาเนาะทุกวันเสาร์ยามมื้อเช้าพี่น้องเส้นทางระหว่างปากคาดไปโซ่พิสัยครับอยู่ซ้ายมือเลยพี่น้องเด้อมาประมาณกิโลเมตรหนึ่ง ตัวแรกแห้งมันมื้อนี้ครับคุณพ่อยังก็ครับ
พ่อสถิต
พ่อสถิตอยู่ทางไหนครับ
อยู่เฝ้าไร่
โอ้พ่อสถิตอยู่เฝ้าไร่มื้อนี้เราได้ควายงามมาตัวหนึงพี่น้องถ่ายต้นคลิปเลย
แม่กับลูกแม่กับลูก
แม่กับลูกแม่ไอ้ลูกเพิ่นตัวผู้ตัวเมียคือ
ตัวแม่
โอ้นี่ลูกตัวเมียพี่น้องนี่ งามเลยทรงลูกดีแม่เพิ่นนี่ประมาณ140ได้บ่คุณพ่อนี่
ได้
ได้140เนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นสิหลายลูกกันเลยนี่แนมเบิ่ง
สามลูก
เขาคือยาวแท้ครับ
เอามันเป็นมาแต่กำเนิด
โอ้พันเขายาว
พันคาราบาวเขาเลย
พันคาราบาวบู๊เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะผู้ใดมักแนวนี้เนาะนี่เนาะ
อืม
สูง140ยาวเตือเลยครับ
อืม
ตาละว่าสามลูกผมนับเบิ่ง1 2 3 4ประมาณ5 6ลูกพี่น้องนี่ตาละว่าสามเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นขายแต่ว่าผมเบิ่งประมาณ5 6ลูกพี่น้องนี่ อันแม่กับลูกควบนี่แม่คนนี้ท้องบ่ฮึ
นี่
แม่มีท้องอีก ซื้อ2ได้3พี่น้องลูกตัวแม่ครับนี่ห้องไว้50เด้อพี่น้องเด้อนี่ผู้ใดสนใจจะมีอีกบ่นี่หรือมีตัวมีคมเดียวนี่
มีอยู่บ้าน
บ่มีอยู่บ้านเอาเบอร์โทรศัพท์ขอในเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์
0
063
ครับ
064
ครับ
6714
ครับเอาผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์นี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
อู้งามตัวนี้พี่น้องอันนี้เอาไปพัฒนาต่อได้นี่ มีทองแล้ว กิมเพิ่นก็สูตรแล้วเนาะ
มีที่ส่วนช่อง5 เหรียญแล้ว
เออเอาโอเคครับคุณพ่อครับมันมาเด้อ
ครับ
ฟังพ่อเบาต่อพี่น้องพ่อเบาได้มาจะคมมือ
มันครบเดียว
เดี๋ยวมาคมเดียวเนาะลูกตัวผู้ตัวเมียครับนี่
ฮะ
นี่บ่ลูกเพิ่น
ลูกกับแม่
โอ้งามพี่น้องไอ้นี่อุ่นเลยนี่ครับลูกตัวเมียแม่เพิ่นมีท้องบ่พ่อเบา
ว่าใกล้ซื้อออกเลยหั่น
โอ
มันไทยมันบักแหละ
้
เอาเมื่อวันนี้ผมก็บอกมาแล้วบัดนี้
มันสิออกอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
มันคล้องซูมือ
สู ง130
ครับประมาณนี้แหละประมาณ 130 30บวกเลย
30บวกก็เดียวเนาะพ่อเบาเนาะ ลูกกับแม่พี่น้องเป็นเอาไปเลี้ยงอยู่ครับนี่
นั่นแหละ
ใจจะลูกพ่อเบาว่า
ประมาณ3 ลูก
สามลูกได้เนาะ
3 ลูกคา
เออสามลูกค่ะบ่เกินสี่ลูกพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่
คล้องซูมือนี่
ครับสิออกแล้วพี่น้องเอ้ย ท้องสร้างได้ตัวดีเนาะท้องสร้างท้องใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ครับส่งลูกก็ดีพร้อมตัวนี้150พี่น้องนี่ ท้อง150เบอร์โทรศัพท์0
090
ครับ
192
ครับ
2065
ครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะ
แม่น
มันมาเด้อพ่อเบาเด้อ
ครับผม
มาตัวพี่น้อง มาของพศเราพศเราอยู่โรงพยาบาลอุดรพุ่นตอนนี้พี่น้องเอ้ย รอผ่าตัดยังก็ผ่าตัดหัวใจบ่
เส้นเลือดหัวใจตีบ
เส้นเลือดหัวใจตีบพี่น้องพศ พี่น้องบ่เห็นแล้วรอคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเอาลูกชายเราเข้าแทนตัวนี้พี่น้องเอ้ยของพศเรา ตัวนี้ส่วนลูกเพิ่นกับตัวนี้ลูกตัวเมียบ่ฮือ
แม่
ตัวเมียงามก็รุ่นเลยเมียเพิ่นมีท้องบ่ฮือครับ มีบ่อีหลายย่างมาไกลๆเพิ่นใหญ่ทั้งพี่ลูกเร็ว มื้อนี้ลูกชายเราบ่ฮู้ราคาให้หลานเพิ่นสอฮู้ราคา พออีนางน้อยเขากล้อง ห้องไว้เท่าใดอีหลาอันควมนี่ลูก
วางไว้55
ห้องไว้55นะลูกเนาะเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดให้พี่น้องมันกัน อ่างใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยสูง130บวกผมมา132ครับนี่ลูก ก็มาลูกสาม บ่เกินลูกสี่พี่น้อง นี่ลูกสาวเพิ่นนี่งามเลยครับนี่ ซื้อ2ใน3นะลูกเนาะ ห้องไว้50 55พี่น้องเอามีคมได้อีกลูกบัดนี้
ตัวนี้
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียลูกนี่
ตัวแม่
ตัวนี้ตัวเมียตัวเมียน้อยเนาะประมาณปีกว่าแม่นไว้อีหล่านี่ สูงประมาณเมตร 10เนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ห้องไว้เท่าใดลูกนี่
ตัวนี้ห้องไว้15
ห้องไว้15พี่น้องนี่พี่น้องสำรวจราคาเบิ่ง นี่กับลูกชายเราพอสอครับคือกันคักเลย รอได้การเลยก็พอเนาะ <laughs> พอสอผมนอนอยู่โรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยโรงพยาบาลอุดร เอามีใส่อีกลูกบัดนี้ หมดแล้วเบอร์โทรศัพท์ลูก
093
093
049
049
8408
8408นะลูกเนาะ โอเคลูก ครับครับอยู่น้ำกันครับอันซื้อจะได้ก็บ่เห็นหน้าเทียมันขายเองบ่หรือเป็นในหอยใหม่
ห้อยไหม
ในหอยใหม่เจ้ามีมาสองโคมบ่ หรือโคมเดียวโคมเดียว
โค้มสาม
โอ้ ตัวหนึ่งสองสามตัวนี้
จ้ะแมน
ตัวนี้มาไงสันตั้งหากบ่นี่
อันนี้บ่แมน <laughs>
โอ้บ่แม่นของเจ้า โคมสาม
จ้ะ
ลูกเพิ่นตัวเมียตัวเมียหมดเลย
แม่เบิดแมน
ปันเมียเพิ่นมีท้องบ่ครับบัดนี้
บ่มั่นใจ
บ่แน่ใจเนาะโคมสามพี่น้องเอ้ยกลับได้ห้อยหยังก่อนได้ห้อยใหม่เฮานี่
จ้ะ สมพร
ในห้อยสมพรในห้อยทางใดครับ
อยู่บ้านดุงจ้ะ
มันดุง
แม่น
อู้อำเภอมันดุงพุ่นน่ะ
แม่นค่ะไกลเนาะ
อุ้ยครับครับครับพี่น้องครับครับโคมสามเจ้าแยกบ่บัดนี้
ไปเบิด แยกอยู่
ถ้าพี่น้องอยากได้เจ้าแยกแบ่งบ่ เอาอันแม่นางน้อยนี่ครับปล่อยจังไดนี่27เนาะ
แม่น
มาย่างมาพี่เจ้า27ตัวนี้27พี่น้องเอ้ยนี่วางไว้นี่เอาแม่ลูกตัวนี้เด้บัดนี้
แม่ลูก
38เนาะ
จ้ะ
นี่ลูกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะลูกตัวนี้นะครับเนาะนี่แม่เพิ่น130ได้
ลูกแม่
ลูกสามนี่เนาะ
แม่น
ครับเบอร์โทรศัพท์เจ้าถ้าพี่น้องคนสนใจ
090
ครับ
762
ครับ
6263
ครับเอามันๆนะครับเด้อ มาในหอยอยู่คนรอพี่น้อง ประเภทซื้อขายควบคุ้ยดีควบซื่อสัตย์ควบจริงใจดีการันตีให้พี่น้องสำหรับหอยอยู่ครับ ได้ดีได้ดีร่ำด้วยเป็นเสียยู่ย้อน คุ้ยนี่แหละครับ ตัวนี้สูง135ได้บ่ในหอยอยู่นี่ ในหอยอยู่135ได้บ่นี่หรือ130 130นี่แหละนะครับเนาะ ลูกที่ไหนล่ะครับนี่ ลูกสามเพิ่นมีท้องบ่ครับคือท้องหยดหยด มีท้องบ้านๆห้องไว้เท่าไหร่ก็ว่างั้น
มัน
ห้องไว้42เนาะ
ต่อได้
ต่อได้มีตัวเดียวบ่ของเจ้า ครับสูง130โอ้หนาตึกเลยพี่น้องไอ้พุ่นน่ะแผ่นหลังเบอร์โทรศัพท์0
084 7433
ครับ ครับ
601
ครับเอามันหมานครับได้หอยอยู่ครับ
ครับ ครับ
มา พ่อยังก็คือ
พระใหญ่ทรง
ไปยีส่งเนาะทางไอ้บ้านเนี่ยนี่ก็คือบ้าน
ป่าคาดหนองมุม
ปากคาด ปากคาดทั้งหมดเนาะ
ครับอยู่หนองมุม
มื้อนี้ได้มาโคมหนึ่ง
ครับ
ตัวลูกคนตัวผู้ตัวเมียครับนี่
ตัวแม่ครับ
ลูกกับตัวเมียแม่เพิ่นยาวหลาดว่ามันรถไฟเนาะ
ครับ
ลูกที่ใดล่ะบุนี่ครับนี่
ลูกประมาณ3 ตัวครับ
ลูกสามตัวเนาะครับเนาะสูง130ได้นี่เนาะ
ครับ
130บวก
135ได้อยู่ครับ
135เนาะประมาณนี้เนาะ
ครับ
130ไปหา135พี่น้องเอ้ยตอนนี้ เบิ่งทางข้างเราสองกิมเหมือนตัวนี้เนาะ
ครับ
โอ้ยาวเลยพัฒนาต่อได้ดีพี่น้องตัวนี้ ห้องไว้เท่าใดในห้อยส่ง
50
ห้องไว้50เนาะลูกตัวเมียนี่เนาะ เบอร์โทรศัพท์ถ้าพี่น้องคนสนใจเอา0
085
ครับ
749 3091ครับ
ครับเอามันๆนะครับเด้อ
ครับ
อ่านในห้อยวิรัต เมื่อนี้เอื้อยสุกเราเขากองแท่นแต่ว่าเมื่อคืนเราร้องเพลงร้องคาราโอเกะหลานชายเอาเมียบ่
จ้า
เสียงเลยบ่มีพี่น้องเอ้ยผมก็จะบอกกันถามราคาให้สำรวจว่าถือแป้งสำเร็จพี่น้องบักเทิกตัวเหนียวนี่ ห้องไว้เท่าไหร่เอ้ย
นี่คู่นี้ห้องพันหนึ่ง
1,000นี่แปลว่ายังไงเอ้ย ห้า
31
โอ้ห้องไว้31ตัวละ10ตัวละ10 15 16นี่เนาะแม่นบ่ เบิ่ง15 16ซุมื้อนี่ ราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่ปีนึงนี่แหละครับนี่ ครับนี่ประมาณนี้ ตัวละ15 16พี่น้องนี่ พี่น้องอยู่บ้านผู้ใดมีตัวนี้25ครับตัวนี้25ครับนี่ ตัวนี้25ประมาณ2 ปี2 ปีกว่าเด้อเอ้ยเนาะ ตัวเมียได้นี่แม่นบ่
แม่
ตัวเมียพี่น้องนี่ผู้ใดจะเอาไปเลี้ยงครับนี่25ห้องไว้หนาตึบสูง103 100 125
125
เบอร์โทรเอ้ย0
080
ครับ 080
174
174
5489
5489
จ้า
ครับเอามันมาเรื่อยเด้อในห้อยวิรัตคือเก่าเอื้อยสุกเล่าพี่น้องเลย
หอยวิรัตคือเก่า
ของในห้อยแอ มีจักคม
สามตัว
มีสามตัวเนาะตัวนี้แม่ลูกกันอยู่บ่ครับนี่
ครับแม่ลูก
ลูกตัวผู้ตัวแม่บุนี่
ตัวแม่ตัวแม่
ลูกตัวเมีย
ลูกทับแม่ครับยังแม่
เราแม่มันมีทับไปลูก
ทับแล้วทับแล้วทับแม่ครับ
ผ่านรอบแล้วเนาะ
ครับทับแล้ว
จะลูกก็แม่เพิ่นก็จะลูกสองลูกสามนี่แหละเนาะ
ประมาณนี้แหละ
ครับลูกตัวเมียพี่น้องเลย
นี่ลูกสองห้ารอบนี่แหละ
ครับลูกสองข้าทองสูง125ไปหา130
ครับ
125 ครับนี่การันตี125พี่น้องนี่
แมนแมน ครับ
โค้งนี่ปล่อยหลายในบุนี่
จะได้35
35เนาะซื้อสองในสามนี่เนาะ
ครับ
เอาเบิ่งตัวพุ่นไป ตัวพี่
แม่นาง
ตัวนี้บักเทิกบ่
แม่นางแม่นาง
มีนั่งหน่อย
ครับแม่นาง
ปีเครื่อง
ประมาณปีครึ่งแม่น
เม็ดเช้า
ครับเป็นเช้า
ห้องไว้ตัวใดครับบัดนี้
เอิ้นเช้าเลยแหละ
เช้าหนึ่งนี่เนาะเอาเบอร์โทรศัพท์ครับพี่น้องคนสนใจศูนย์
ตัว
ให้อ้อยมาบอกเบอร์โทร 0 065 476 4800
ครับผมชื่อจะขายตัวมาเลยครับ
โอเคครับ